เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กัซซันขุนตาน คุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟกัซซัน กอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สูดดมอากาศที่บริสุทธิ์ กับสนามที่สวยที่สุด ดุจสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ถ่ายภาพบรรยากาศสดๆ สบายๆ สไตล์ฟ้ากัซซัน ตอน หกนาฬิกาสามสิบนาที มีรถไฟมา สะพานขาวประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ชื่อว่า ทาชมพู เก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี ของดีเมืองลำพูน สนามกอล์ฟสวยๆ หญ้าเขียวๆ ฝายน้ำขาวๆ น้ำใสๆ ภูเขาล้อมรอบ หมอกเพียบ เมืองในหมอก อากาศเย็นๆ ยี่สิบสอง องศา สุขใจเหลือเกิน กับธรรมชาติ มาสบายๆกับบรรยากาศสุดสวย ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร อากาศเย็นสบาย หมอกปกคลุมสวยงาม ที่กัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท